Google Google ครับ Google มองเขาทำไมครับ หืม Google มาใกล้ๆแม่ดีครับ แล้วไปไหนล่ะครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ หนูจะไปไหนครับ แม่หันกล้องก่อนนะครับ เอาไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ เอาไปแล้วนะครับ วิ่ง วิ่งแล้วนะครับ วิ่งร้อยเมตร ร้อยเมตร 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 โอ้ นะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ อ้าว อ้าว กลับไหม กลับไหม โอ้ Google เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา โอ้ย น้องหมาเยอะแยะไปหมดเลย น้องหมาเยอะมาก ปุ๊กจะมารดน้ำผักนะคะเนี่ย จะรดได้ไหมเนี่ย